สวัสดีครับไอซ์มาการีครับ
สวัสดีค่ะ แล้วมา MI Gallery ค่ะ
ก็วันนี้กับที่ห้องของก็อยากรีวิวอ่ะอ่า
อ่าถูกแล้ว
ก็นะ ก็อยากรีวิวก็จะการที่เราจะเอาของมารีวิวกัน คะแนนเต็มห้าตาม
ใช่
taste ของพวกเราเอง
ใช่ ซึ่งทุกคนก็จะมี taste แตกต่างกัน
ใช่
แบบว่าอันเนี้ยเราอาจจะชอบ อันเนี้ยคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ หรืออันนี้เราไม่ชอบคุณอาจจะชอบก็ได้
ใช่
แบบว่ายังไงก็ซื้อมาลองชิมกันดูแล้วให้คะแนนใต้คอมเมนต์คุยกันได้นะ หรือถ้ามีอะไรอยากให้พวกเรารีวิวก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้
อืม อืม ใช่
จะเป็นร้านค้าหรือขนมหรืออะไรเงี้ยได้หมดเลยนะ
อืม ใช่ เอาล่ะ วันนี้ที่เราจะรีวิวคืออะไรหรอ
ขนมนี้
โอเค ไอ้พูดเลยก็ได้ ขนมที่เราจะรีวิววันนี้นะ คือขนมคาราด้านักเก็ต เย่
อ่าจำไม่ได้แล้วแฮะอ่ะช่างมันแล้วกัน เรามีคาราด้าทั้งหมดสี่ห่อ
ใช่
ซึ่งเรามาดูกันดีกว่าว่ามีรสอะไรกันบ้างเนาะ
อืม
อ่ะเริ่มจากรีวิวที่ห่อแรกกันเลย เอาเป็นอันนี้ก่อนแล้วกัน
นี่นะทุกคน อันนี้คือคาราด้านักเก็ตนะรสสาหร่าย อ่า เซซามิ
หืม
ใช่ คาราด้านักเก็ตรสสาหร่ายเซซามิ
สี
เซ
่
ซามิ
อ๋อ
อ่า
เป็นรสสาหร่าย
ใช่
เรามาลองดูกันดีกว่าว่ารสชาติจะเป็นไง เพราะชื่อเหมือนไม่คุ้นหูไงไม่รู้อะ
อืมกลิ่นหอมนะ
อืม หอม
งั้นคนก็ก็เห็นแล้วใช่ไหมมันจะมันจะหน้าตาคล้ายกับนักเก็ตอย่างเงี้ย อ่าเห็นปะอืม หอมเลยนะ
อืม อร่อยอยู่นะ
อืม
หวานหวานเนาะ
ใช่หวานหวานรสชาติสาหร่ายนิดๆดังดีเลย
อืม
อันจริงๆอ่ะไอซ์เป็นคนที่ชอบกินคาราด้ามากๆอยู่แล้ว แต่ว่าไอซ์ไม่ค่อยได้ซื้อกินเท่าไหร่
อืม จะบอกว่าเคยกินขนมอารมณ์รสชาติอย่างนี้อยู่ยี่ห้อหนึ่ง
อืมอือฮึ
มันเมื่อก่อนจะแจกของเล่นด้วยแถมของเล่น
อืม
ชื่อโคโคลิอะ
อ๋อโฮโคลิ
จะรสชาติคล้ายๆกัน แต่อันนั้นแบบกินแล้วคอแห้งติดคอ
อืมแต่อันนี้อร่อยนะ คือไอ้รู้สึกว่า texture ข้างนอกมันกรอบ แล้วก็ตัวพอกับข้างล่างนะมันนุ่มใช่ไหมมันละลายในปากถูกป่ะ ทีเนี้ยด้วยความที่ว่ามันมีรสชาติหวานๆนิดนึงข้อสาหร่ายพอดี
อืม
อืม มันก็เลยแบบลงตัวพอดีเป๊ะเลย
อืม
แต่อันเนี้ยอาจจะให้อยู่ที่ สี่จุดห้า คะแนน เพราะไอ้ชอบมากอยู่แล้ว
ขอให้สี่คะแนน ติดคอเหมือนกัน
อืม ใช่ติดคอ
โอเค
แต่ส่วนตัวชอบนะ
อ่าต่อไปกัน
โอเค
อะไรนี้เนาะ
อันเนี้ยนะทุกคน อันนี้คือคารานักเก็ตนะที่แบบเป็น two in one
อืม
อ่า อันเนี้ยจะมีทั้งรสชีสนะ แล้วก็เป็นรสไก่เกาหลีด้วย อืม มันคือ Korean chicken
ไก่เกาหลี ชีส
ใช่ เป็นไก่ทอดเกาหลีอ่ะ
อืม กลิ่นชีส
ใช่ อันนี้นะทุกคน อันเนี้ยมันจะมีแบบสองแบบ ให้แบบทุกคนเห็นนะ อันแบบนึงอ่ะ อันเนี้ยมันจะเป็นแบบที่จะมีสีนิดนึง อันนี้น่าจะเป็นไก่ทอด ส่วนอันเนี้ยสีเหลืองๆหน่อยก็จะเป็นชีส
ได้ชีสเต็มๆชีสจริงๆเลยอ่ะ
อืมใช่ ชีสนี่คือชีสจริงๆแล้วมันไก่ทอดคือแบบมีกลิ่นชีสนิดๆมันคงแบบมันอยู่ในคอนเดียวกันอะเนาะ
อืม
อืม
แต่ชีสคือชีสเลย
แต่ลงตัวนะลงตัวมากๆเลย
อร่อย
ชีสคือชีสเลยอะแล้วแบบหอมมากอร่อยมาก
เราก็จะเจอแต่ชีสแหละ หาไก่ไม่เจอ
ไก่อยู่ข้างล่าง มากทั้งสองชิ้นอะไอ้คะแนนรวมที่นะ สี่จุดห้า คะแนน เพราะว่าไม่เห็นเต้นในการลูกเล่นอะเนาะ
อืม
อืมแล้วก็รสชาติของไก่ก็ดี
รสชาติของชีสคือชัด
รสชาติคือชัดมากๆกลิ่นหอมมากๆเสียดายมือไปนิดนึงแต่ว่าไม่ไม่ค่อยติดคอเท่าไหร่
แต่อันนี้อร่อยอยู่
อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
ไอให้เท่าไหร่
สี่จุดห้า ครับ
ให้สี่จุดห้าเหมือนกัน
อืม
ชอบความหลากหลายเนาะ แล้วชอบความชีสแบบชีสอะ
ใช่ ใช่ แต่มันก็ชอบความเปื้อนมือเท่าไหร่
ใช่มันเปื้อนมือหนักมาก อร่อยนะ
อืมอร่อยอร่อย
อืม ต่อไปเอาเป็นอันนี้ละกัน
นี่นะทุกคนอันนี้ก็เป็นคาราด้านะรสของโนริสาลาย
อืม
อืม
แล้วต่างจากเมื่อกี้ยังไงเหรอ
เมื่อกี้มันจะเป็นสาหร่ายเซซามิอันนี้เป็นโนริสาหร่ายมันคนละแบบกัน
อืม
ถึงจะไม่รู้ว่าต่างกันก็เถอะ
กลิ่นต่างกันเลยอะ
อืมใช่กินต่างกันมากๆเลย
เมื่อกี้หอมมากเลยเนาะ
ใช่ อันนี้ก็ก้าวกลมๆใช่ไหมแล้วมีสาหร่ายเต็มหมดเลย
อันนี้ไม่ใช่นักเก็ตใช่ไหม
ใช่นี่ไม่ใช่นักเก็ต
แต่ก็ไม่ต่างกับนักเก็ตเท่าไหร่อะความแข็งอะ
ไม่ใช่สาหร่ายดีชัดกว่านะชัดกว่าเยอะเลย
ใช่
อืม
มัน แบบทุกคนเคยกินสาหร่ายหวานตอนสมัยเด็กหรือเปล่า
เคย
สาหร่ายที่มันติดมือแบบเนินหนาอะสีมันติดมืออะอันนั้นเลยสาหร่ายจะอารมณ์นั้นเลยอะ
อ่าอ่าอ่าเคย อืม อร่อยเนาะ
จริงๆนะ
ใช่ใช่ ชอบมากเลย
อันละบาทที่ว่าสาหร่ายมันจะติดมือไม่บางอันก็แผ่นบางๆ
ใช่บางอันแค่แต่แค่ฉีกก็ขาดแล้วอ่ะ
<laughs> บางทีแค่แกะเปลือกสาหร่ายไปกับเปลือกเลยอะ
ใช่ เออแต่อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อันนั้น อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
อืม
อันนี้ขอให้สี่ด้วยความหวานที่มันเข้ากับสาหร่ายเนาะ
อืม
พี่ไอให้เท่าไหร่
ไอ้ห้าสี่จุดห้าเหมือนที่ไอ้บอกไอ้ชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วแล้วคือเราชอบความกรอบของมัน แล้วความหวานของมันและไอ้รู้สึกว่ามันเข้ากับสลัดพอดีเป๊ะๆเลย
แต่แบบ
มันดีมาก
อืม แต่แบบคนที่มีปัญหาเรื่องฟันก็
ๆอืมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่อืม
นิดนึงเพราะว่ามันข้างล่างมันแข็งแล้วมันค่อยนุ่ม
ใช่ใช่ใช่เพราะมันเคลือบด้วยมันเคลือบด้วยแหละเนาะ
แล้วข้างในมันละลายในปากเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แต่แบบถ้าฟันไม่ดีฟันมีปัญหาอาจจะแนะนำว่า อ่ายังไม่ควรกิน
อ่าจะไม่ควรกินใช่
อ่าห่อสุดท้ายและท้ายสุดของเรา
อันนี้ทุกคนอันนี้มันคาร่านักเก็ตนะรสไก่ทอด spicy เป็นนักเก็ตอีกเลยนะ
อืม เหมือนมีธรรมดาสองนักเก็ตสองเนาะ
ใช่
ไก่ทอด spicy ไม่ใช่ไก่ทอดเกาหลีใช่ไหม
ไม่ใช่ไก่ทอด spicy
อืม
หอมมาก หอมไก่ทอดมาก
ไก่ทอด เหมือนกินไก่นครพอมันเป็นชิ้นนักเก็ตเหมือนไก่ทอดจริงๆเลยเนาะ
ใช่ โซดานี้รสชาติไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
มันมีความหวานมากกว่าเนาะ
อืม อืมแต่พอกินไปเรื่อยเป็นไก่ทอดจริงๆนะ
เค็มๆมันให้ความรู้สึกเค็ม
อืม กินมากินมาไอเหมือนไก่ทอด มันต้องกินก็ต้องกินเยอะหน่อยอ่ะ
ๆรู้สึก รู้สึก รู้สึกเหมือนกินแต่ซอสอะ
อืม
ไอ้ขอให้สามจุดห้า
อันนี้ให้สี่ รู้สึกเหมือนเหมือนต้องมันต้องกินหลายชิ้นหน่อยไม่ถึงจะพอพอจะเก็ตว่าเป็นไก่ทอด ถ้าปิดอะไม่เห็นอะมันจะไม่รู้ว่าคืออะไรเลย
ถ้าไม่บอกว่ามันคือรสอะไรมาก่อนจะไม่รู้
ใช่ใช่ใช่จะไม่รู้เลย พอกินหลายชิ้นคือพอเรารู้ว่าที่เป็นไก่ทอดแล้วกินหลายชิ้นหน่อยมันจะฟีลลิ่งแบบอ๋อไก่ทอดเหรอ อืมไก่ทอดอะไม่ใช่แบบเหมือนกับช่วงทอดเฉยๆอะ
อืม
อืมแค่นั้นเลยจริงๆนะ
แต่
มันไม่ได้มีรสชาติของการเป็นไก่หรืออะไรอย่างนี้เลย
แต่ถ้าเปรียบเทียบกับอื่นอย่างรสสาหร่ายซาซามิ ก็จะรู้ว่าอ๋อมันคือสาหร่ายกับรสสาหร่ายธรรมดาอ๋อมันก็สาหร่ายแต่เข้มกว่า
อืม ใช่ใช่ใช่
ไก่อันหนึ่งคือถ้าปิดตากินโดยที่เราไม่รู้เลยอ่ะเราจะรู้ว่าอ๋อชีส
ใช่
ถึงจะไม่รู้รสรสไก่ก็เถอะแต่จะรู้ว่าเป็นเป็นชีสอะไรเงี้ย
ใช่ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยมันดูไม่ออกอ่ะ
อืม
แต่ก็ นะอันนี้
แต่ก็ก็คงมันก็คือหวานมันหอมมันอร่อยเหมือนกันแค่ว่ามันกลิ่นมันจางแล้วมันก็แบบอาจจะไม่ได้กินไก่เลย
อืม อืม
อืม
อาจจะแค่เหมือนแป้งทอดเฉยๆ
ใช่
อ่ะ อันนี้ให้คะแนนไปแล้วใช่ไหม
อ่ะ ใช่
อ่ะให้คะแนนอีกรอบนึงแล้วกันเนาะให้สามจุดห้า
ให้สี่
โอเค
อืมอ่านะทุกคนของที่เราจะรีวิวกันเนี้ยก็มันก็มีอยู่แค่นี้เนาะ
ใช่
วันนี้ก็จะรีวิวออกไปเร็วหน่อย
เพราะว่าเราหิวข้าว
อ่านั่นแหละ ก็
อ่ะก็วัน
ถ้าทุก
เอ่อวันนี้ก็จบแล้วเนาะ
อืม
ถ้าทุกคนชอบก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย
อืม
แล้วก็แบบอยากให้คอมเมนต์แบบซื้อขนมมากินด้วยกันคอมเมนต์ด้วยกันนะว่าคิดเห็นยังไงกับที่กินอะไรเงี้ยหรืออยากแนะนำอะไรก็คอมเมนต์ได้ไว้เหมือนกันเพราะเราอ่านหมดเลยนะคะ
อืม ใช่ ใช่ เอาล่ะวันนี้เราก็ไปกันก่อนดีกว่าเนาะ
อืม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย